ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ มา รีวิวหรือแนะนำแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่สำหรับรถ ไฟฟ้านะครับ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น แบตเตอรี่ไมโครวัตต์นะครับ ห้าสิบแปดโวลต์จุดห้าสิบแปดจุดแปดโวลต์นะครับ ยี่สิบแอมป์นะครับ ตัวนี้จะแปลกกว่าทุกๆเคสที่ทำมานะครับ ปกตินะครับผมจะใส่ บี เอ็ม เอส นะครับ เข้าไปอยู่ในกล่องเลยนะครับ แต่เคสนี้นะครับเป็นเคส ทดลองและเคสพิเศษนะครับ ต้องการเอาบอร์ด บี เอ็ม เอส นะครับ เอาไว้ข้างนอกนะครับ มีเหตุผลดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ เวลาเรา service หรือ มีการ ซ่อมแซม ตัว บี เอ็ม เอส ในกรณี บี เอ็ม เอส เสียหายนะครับ เราไม่ เราไม่ต้องแกะ กล่องทั้งหมดนะครับ เราก็แค่ถอดตัว บี เอ็ม เอส ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดสายแพรนี้ออกนะครับ แล้วก็ซื้อ บี เอ็ม เอส ตัวใหม่นะครับ มาใส่ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแกะกล่องนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ เป็นการใช้งานนะครับ การใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ เป็นการใช้งานผ่านขั้วแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ก็คือ ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ โดยไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ ในการใช้งานนะครับ ตัว บี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ เราจะให้เขาทำหน้าที่ชาร์จอย่างเดียวนะครับ ก็คือ จะต่อ สายไว้สำหรับชาร์จโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ส่วนสายใช้งานนะครับ ก็ จะแยกออกมาอีกหนึ่งเส้นเช่นกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นเคส แรกและเคสทดลองทดสอบนะครับ ส่วนจะได้ผลดีไม่ดียังไงนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันในวันข้างหน้านะครับ แล้วก็ส่วนราคานะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะครับ หกพันแปดร้อย ณ วันนี้นะครับ ราคาณวันนี้นะครับ เพราะว่าลงในคลิป YouTube โดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยแจ้งราคานะครับ เพราะว่า ลูกค้าที่เข้ามาดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาดูในวันไหนเดือนไหนปีไหนนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันมีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นผมขอระบุนะครับ ราคาณวันนี้นะครับ แบตเตอรี่ ห้าสิบแปดจุดแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ อยู่ที่หนึ่งอ่าขออภัยครับ อยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ